ค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาสาธิตการใช้งานตัวแอปพลิเคชัน ChatGPT กันนะคะ ซึ่งตัว ChatGPT อะค่ะเป็นระบบ เอ ไอ ที่ประมวลผลข้อมูลขนาดใหญ่มาใช้ถามตอบกับเรา ซึ่งตัวแอปนี้นะคะมีความฉลาดมากตรงที่เราสามารถพิมพ์ในภาษาพูดภาษาคุยกับตัวแอปได้เลยค่ะ feel แบบคุยกับเพื่อนคุยกับคนรู้จักคนสนิทนะคะ แต่เป็นคนรู้จักหรือคนสนิทในรูปแบบ เอ ไอ นะคะค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะตัว ChatGPT อะค่ะเคยเปิดให้ใช้งานผ่านเว็บไซต์มาก่อน แต่ล่าสุดนะคะตัว ChatGPT นี้เปิดให้ใช้งานในรูปแบบ จิ๋วแมวมาสั่นกล้องอะแต่ล่าสุดนี้นะคะตัว ChatGPT ได้ทำมาให้ใช้งานในรูปแบบแอปพลิเคชันในระบบ iOS เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ถือว่าใช้งานสะดวกมากๆเลยนะคะค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการใช้งานตั้งแต่ดาวน์โหลดยันวิธีการใช้งานกันเลยค่ะ
ค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนกันตั้งแต่ดาวน์โหลดนะคะ เข้าไปที่ App Store ค่ะ แล้วก็ search คำว่า ChatGPT ค่ะ ก็จะเห็นขึ้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็กดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ ค่ะ โดยสาเหตุที่เลือกแอปพลิเคชันนี้นะคะ เพราะชอบความสามารถในการตอบโต้ข้อมูลต่างๆ และความไม่ยุ่งยากในการพิมพ์เพื่อพิมพ์ถามหรือพิมพ์ขอข้อมูลอะไรต่างๆค่ะ ค่ะ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ เราก็เปิดแอปขึ้นมาเลยค่ะ ซึ่งเปิดแอปเริ่มแรกมาก็จะขึ้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำการล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากเข้าแอปมาแล้วนะคะ เรายังสามารถไปที่ Setting เพื่อเลือกได้ว่าเราจะเอาเป็นฉากมืดหรือฉากสว่างนะคะ แล้วเรายังสามารถเลือกภาษาได้อีกหลายภาษาเลยค่ะ เรามาลองทดลองการใช้งานตัว ChatGPT นะคะ เราจะเริ่มกันด้วยคำถามแรกเลยค่ะ เอาเป็นแบบคำถามว่ากิจกรรมที่ทำแล้วแมวอารมณ์ดีค่ะ แล้วก็มาดูกันนะคะว่าตัว ChatGPT จะตอบอะไรเรามาบ้างค่ะ ก็จะตอบมาว่านอกจากการเล่นและให้อาหารที่เหมาะสมแล้ว การตั้งของเล่นเพื่อกระตุ้นความอยากรู้ของแมว ของเล่นที่มีเสียงต่างๆ ก็ยังช่วยให้แมวอารมณ์ดีด้วยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ค่ะ แล้วเราก็ขออีกคำถามแล้วกันก็คือ สูตรทำไก่อบซอสค่ะ ค่ะ แล้วตัว ChatGPT ก็ตอบมาอย่างนี้นะคะ ก็คือจะบอกถึงส่วนผสม แล้วก็บอกขั้นตอนการทำต่างๆค่ะ เช่น การผสมซอส นำไก่ไปแช่ การเปิดเตาอบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะบอกว่าคุณจะได้ไก่อบซอสที่หอมหวานและอร่อยพร้อมทานค่ะ นี่คือการใช้แอป จี พี ที ในการถามตอบนะคะ
ค่ะ ซึ่งตัวแอปพลิเคชัน ChatGPT นะคะ ยังเหมาะสำหรับนักเรียนนักศึกษาที่ต้องใช้โค้ดหรือการคำนวณในการศึกษาเล่าเรียนด้วยค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมายกตัวอย่างกันสักข้อสองข้อนะคะแมว
ค่ะ อันนี้นะคะเราจะมาทดลองการเขียนโค้ดนะคะ แล้วเราจะเอาเป็นการเขียนโค้ดเกมงูโดย Python แล้วกันค่ะ ค่ะ และนี่นะคะก็จะขึ้นตัวอย่างโค้ดเกมงูนะคะ โดยใช้ภาษา Python ที่ทาง ChatGPT ตอบออกมานะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ซึ่ง ChatGPT นะคะ สามารถเขียนโค้ดอะไรอย่างนี้มาให้เราเลยค่ะ แต่ว่าข้อเสียมีอยู่อย่างหนึ่งนะคะ ก็คือตัวแอปพลิเคชันไม่สามารถรันข้อมูลให้เราได้ค่ะ ว่าที่เราทำออกมานั้นเป็นยังไง แต่เราสามารถนำตัวโค้ดก๊อปโค้ดนี้ค่ะ ไปรันข้อมูลเองได้เลยในโปรแกรมที่เราใช้รันข้อมูลค่ะ ค่ะ ซึ่งจะได้บอกไว้นะคะว่าโค้ดนี้เป็นเพียงตัวอย่างเกมงูพื้นฐานที่ใช้งานได้ใน Python โดยใช้โมดูล Pygame สำหรับการสร้างเกมกราฟิก คุณอาจต้องติดตั้ง Pygame ก่อนที่จะเริ่มต้นการใช้งานโค้ดนี้ ต่อไปนะคะ เราจะมาลองยกตัวอย่างโจทย์ แก้ปัญหาสมการแล้วกันค่ะ เพื่อใช้สำหรับแก้สมการ เราจะใช้โจทย์เป็นแก้สมการ ห้าเอ็กซ์ บวก สี่เอ็กซ์ เท่ากับ ห้าสิบ นะคะ ค่ะ แล้วเรามาดูคำตอบกันค่ะว่า ChatGPT จะตอบเราว่าไง ค่ะ ซึ่งในอันนี้นะคะ ChatGPT ได้ตอบว่าในสมการ เก้าเอ็กซ์ และมีค่าเท่ากับ ห้าสิบ ดังนั้นค่าของ x คือ ห้าสิบ ส่วน เก้า ครับ หรือประมาณ ห้าจุดห้าหก นี่คือคำตอบของ ChatGPT ค่ะ
ค่ะ เราจะมาจบการสาธิตการใช้งานแอป จี พี ที กันเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ